สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เพื่อนๆมีเมนูกันหรือยังคะ วันนี้เราจะมาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ก่อนอื่นไปเข้าครัวตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาผัดหมูของเราก่อนค่ะ แล้วค่อยไปทำหมกหน่อไม้กันนะคะ เราก็ผัดหมูของเราให้เหลืองก่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องผัดหมูคะ เพราะปกติแล้วเราจะหมกแบบหมูสดๆเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการหมกหน่อไม้ค่ะ เราจะผัดให้หมูของเราเหลืองแล้วค่อยเอาไปหมกใส่กับหน่อไม้ค่ะ รสชาติจะหอมกลมกล่อมมากๆ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถลองทำทานได้นะคะ พอผัดผัดผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ก็เอาหมูของเราตักขึ้นเลยจ้า ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นแบบนี้นะคะ เหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตามด้วยเราก็จะมาต้มหน่อไม้กันค่ะ เราจะต้มก่อนนะคะ ถ้าเราหมกเลยนะคะ มันจะมีกลิ่นค่ะ เราต้องต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ ดับกลิ่นก่อน หรือว่าต้มให้กลิ่นมันออกก่อนนะคะ เพราะว่าหน่อไม้มันเป็นหน่อไม้ถุงนะคะ หลังจากต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วไปสะเด็ดน้ำตามด้วยเราก็มาทำเครื่องนะคะ เครื่องนะคะ เครื่องที่เราจะหมกหน่อไม้กันค่ะ โขลกลงไปเลยค่ะ พริกจินดาตามด้วยใส่ข่าตะไคร้ลงไปค่ะ ตำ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 ให้ละเอียดแบบนี้แหละค่ะ พอโขลกละเอียดพอประมาณก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปค่ะ โขลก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 ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตามด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้ข้าวเบื่อเด้อค่ะ เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้แล้วค่ะ ตำตำตำพอละเอียดแล้วนะคะกะตำไปเรื่อยๆค่ะ พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวหมกกันเลยค่ะ เอาหม้อมาจ้า เทหน่อไม้ลงไปค่ะ ตามด้วยใส่น้ำยะนางของเราลงไปเลยจ้า เราคั้นเองนะคะ ตามด้วยใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยจ้า ที่เราโขลกเองนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ โคเล่โคเล่นะคะ ตามด้วยใส่ปลาร้าลงไปจ้า ใส่ลงไปแล้วแล้วก็โคเลโคเลโคเลเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยเราก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว เสร็จแล้วก็ใส่หมูที่เราผัดใส่ลงไปเลยค่ะ โรยด้วยใบมะกรูด ตามด้วยปรุงรสเกลือนิดนึงนะคะ เราปรุงครั้งเดียวจบเลยจ้า ตามด้วยค้างไฟปิดฝาไว้ค่ะ เปิดฝามาอีกทีนะคะ สุกแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าเราจะหมกให้นานนิดนึงนะคะ หมูของเรากับน้ำยานางจะได้เข้ากัน รสชาติจะได้กลมกล่อมสุดๆค่ะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ คนๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะติดหม้อของเรานะคะกะคนๆๆไปเรื่อยๆค่ะ พอเข้าที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หอมลงไปค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ คุเล่คุเล่คุเล่แบบนี้เลยค่ะ หรือว่าโคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ หมูของเราจะนุ่มนะคะ และก็หอมในกลิ่นที่เราผัดหมูมากๆค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถลองทำทานได้นะคะ ทำและทำทานแล้วจะติดใจค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ กะคุเล่คุเล่คุเล่ไปเรื่อยๆนะคะ คุเล่พอแห้งเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยจ้า แล้วก็เตรียมจานมาเลยค่ะ เตรียมจานมาก็ตักใส่จานแบบนี้แหละค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูอร่อยอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องอยู่ในอร่อยได้